ชอบ29มากนะครับ มีใบเดียว
แต่ชุดหาใบมี291 295
โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่สูงอยู่
ไม่สูงแล้วไต่หูอยู่นี่
<laughs> มันไล่กัน
แมงภูพี่น้องเอ้ยว่ามันโดน อยู่ เนี่ย21ของเก่ามีอีกว่าอันนี้
92 295
2992อันนี้มีบ่
2992
สร้างแมงภูเลยพี่น้อง ผมเคยถึงมันตอนนะ
เลขก้อนจะมีไม่เยอะเหมือนเลขดึงกับเพชร
ผมกับอาจารย์มาผู้เดียวนะ หลาย ถือกระถือน้ำลายเลย
ตอดหัวข่อยนะ มันตอดข่อยกี่ม่านมั่งมัน ตอดปวดปวดเด้อนี่
โอ้ยไข่น้อยเด้อ ทีนี้ต้องปูน คิดหลายเถอะดิ
อ่ะดูนะครับ แต่ละแผง มาดึงทุกแผง นะครับ ใครมาซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่ตำหนักถ้าถูกถึงได้เงินไม่ถูกคืนเงินได้ครับอยู่นี่
ใบละบาท
รับซื้อคืนนะครับ
ไปภาพกระทง
ปิดเจ้าบาทเหรอ
เปลี่ยนรวมชุดหาใบกันครับ
รวมของตัวรวมของใครของมันเราก็ร่วมกัน
วันทองเหมือนน้องบัน เน้นไปที่2992นะครับ แต่มาก29เฮียเด้อพี่น้องครับ2เนี่ย
ไว้ลูกแม่เดี๋ยวแค่นี้
มาก29อะไรนี่ เอา
รวมของใครของมันแล้วก็ไปรวมเอา
เอา29อยู่ก่อนพี่น้องผมมาก 29นะ เอา เดี๋ยวค่อยถ่ายรวมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนไปไม่ใช่คอนเทนต์นะ คอนเทนต์มันต้องไม่เสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวรอเอา30 ล้านพอวันนี้แนวเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเสียงมันสั่น จ่ายเงินก่อน เยอะ
8,700
8,700ครับ
ครับสแกนไป
นี่วะ
นี่เดี๋ยว
ลงกัน
นี่ครับนะครับ 16 ธันวาอาจารย์เหมาลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไร 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 2 ครับซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มี 2 29 21 91 แล้วก็ 25 29 21 91 แล้วก็ 25 3 ตัวมี 291 กับ 295 291 กับ 295 เม็ดเดียว 2992 ครับ 2992เด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางขันหูว่าออกอีหยังนี่บ่ซื้อหลายเป็นนี่ดอกซื้อใบเดียวนะครับเนาะขอให้โชคดีปีใหม่ขอให้มีเงินกลับบ้าน แล้วก็อย่าลืม 3 มกราเจอกันงาน